โอ้โหเนี่ยโถมมาเป็นร้อยพี่ดิดิ ดูดิ ไม่ถึงหรอกไม่ถึงร้อย
Smackdown. Bloodlust.
เอาเว้ยพี่ตาสู้กูก็สู้ไอ้ตามา ไอ้เบน
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าสนใจตัวไก่ ตายสอง ตาย ตายสาม
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
กูได้สองตัวเนี้ยกูได้สอง
รู้น่ะ
พี่พี่หลบหลังหลบหลัง
เอาหัวเอาหัว
ตายหนึ่ง
ตายสอง ตายสาม
ไอ้ดูทีวีเก็บเข้าตัวนะ
เออ ตาย อู้ ได้คิวบีได้คิวบีสองสอง หรือไปเล่นด้านบนดี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใครยิงวะ
ตาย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 คิวบีตาย ตายดิ เฮ้ยคิวบีคิวบี ตายตายตายหมดคิวบีตายหมด
เปิดถึงมาด้วยดิ เปิดถึงมาด้วย
อะไรจะตบกูเหรอยากยาก กูได้ คิว บี
โตแตกมีแตก
ตัดตัดอะไร
เหี้ยเหี้ย
Smackdown.
ยัง
ไม่พี่
ตั้งโล
ถ้ากูดีขึ้น คิวบีมึงมึงเล่นทำไมมึงเล่นอย่างนี้ไม่ค่อยดีกว่ามึง จะกล้าเป็น
มันมีสองตัวมันมันไม่มี
เฮ้ยนี่คิวบีอยู่นี่ตายคิวบีตาย
ใครแล้วตัวไหนตัวมึงอ่ะกูจะรู้ไหมเนี่ย
คนที่โดนไล่ๆอยู่นี่ไงไอ้สัตว์ชุดแดงๆเห็นไหมแหกตาดู นี่ตายสัตว์
เตือนเตือนแล้วค่อยลนเซิร์ฟแท้ลน
ของไหนแพงกูลงที่ไหนแพง
ไม่ไม่พี่พี่เคยเป็นว่าเมื่อก่อนใครเคยแบบอันนี้เคยแท้แล้วแม่งเวลาได้ แอล เอส
ชอบแขวะดังชอบแขวะดัง
เฮ้ยใครมีขวด
เพื่อนเพื่อนที่
ต้องมันโถมเนี่ย
รวมตัวก่อนดิขึ้นดาวไปหาเนี่ยเราไปตายเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปตายทีละคนเนี่ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบจบรอก่อนรอก่อน
สองชั้นเต็มมาก
Smackdown.
แล้วมันรู้ด้วยไอ้เต้กูจะตายด้วย
ตายหนึ่ง ตายสอง
ไอ้เหี้ย
ตาย ตาย
ไม่กูอยาก
ตาย
ไอ้วายเก็บหน่อย
Bloodlust.
สังเวียนต่อยมวยนะไม่ใช่สนามเด็กเล่น
โอ้ยคิวบีมาพี่ต้านั่งตึกชั้นหนึ่งถอยเอาเพื่อนโทษ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
คิวบีชั้นหนึ่งอ่ะ
ตายสองชีวิตตาย
เก็บดูดโด
ดูดแล้วใช่ไหมดูดแล้วใช่ไหม ไอ้เต้คุมทางขึ้นโดดโดดลงมาช่วย ตายชีวิตตายตายสอง
Bloodlust. Double tap.
ไหน ห้องดักควายตายใช่ปะมาดิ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  กี่ตัวกี่ตัวกูนำเองมาเร็วเร็วเร็ว
พี่ต้าพี่ต้าอย่าเพิ่งกวาโล่ใหญ่มาแล้วกวาโล่ใหญ่มาแล้ว
เฮ้ยเอ้ยหลายตัวอยู่หลายตัวอยู่เอาดิเอาดิดิ ตายหนึ่งตายหนึ่งชีวิตตายหนึ่ง ตายสองตายสองชีวิตตายสอง
เออเดี๋ยวกูอยู่สักไกลอย่างมึงเลยสัส
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูนำมาตรงนี้ก่อนแป๊บนึง ตายหนึ่งชีวิตตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่หมดไม่หมด ไม่หมดไม่หมดเลยตัวนึงเหลือตัวข้างในกี่ชีวิตตัวนึง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พี่ยิงดิพี่ยิงดิอยู่หลังมัน
ไม่อยู่ของไม่อยู่
สวย
สวยสวย
สวยพี่สวย
ไหวป่ะน่ะ
อุ้ยหลังมันเก็ตใหญ่
พี่ใหญ่ยิงหลังพี่ใหญ่ยิงสองตัว
ตายสอง
เติมหน่อย
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บมาก
อุ้ยเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก ตายตาย ตาย เฮ้ยลางลางเข้าหนึ่ง
ผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้วผมแล้ว
ตายสองตายสอง
ไปไปล้าง รอดู
คิว บี ตัวหลัง คิว บี ตัวหน้า คิว บี ตายตาย คิว บี ตายหนึ่ง เฮ้ยมอนเอาเลยสามเจ็บโดนหัวแล้วเออ
ขึ้นวิ่งขึ้นตึกฟาร์มอ่ะต้องวิ่งขึ้นตึกฟาร์มเรา ไอ้มันข้าม
เพื่อนเพื่อนขอเต้นหน่อย
Quad kill.
ตึกฟาร์มออกมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยกูยิง คิว บี แตกแล้ว มันมันเข้าศพกูแล้ว
ไหนไหนอยู่ไหน
เฮ้ยใครอยู่ข้างหน้า
เอายิงเอาดีข้างโดมอ่ะ
เอาหัวเต้
ตายตายกูถ่ายตาย คิว บี ตายสอง คิว บี ตายสอง
ได้
บอด
วู้ฮู้
แอดมินแอดมินนี่แล้วก็แอดมินเล่นแพ้ใครพี่ตาก็แอดมิน
พี่ตามมาแล้วพี่ตา ไปกูกูมาอีกเซิร์ฟนึงละ ไปไหน
เออครับเซิร์ฟเซิร์ฟ
ไฟไม่ได้หรอ
ประเด็นคือด่ากูด้วยนะไอ้เหี้ย
มึงด่าพี่ต้ากูได้ไงไว้เด็กเวรฮะ
บริษัทคันตั้งโลกปิดหัว
มึงข้อ
เนี่ยเสียงมันอยู่ในเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยอ๋อนี่ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้นี่เอง
ไอ้เหี้ย
เป็นคู่เลยไอ้สัส